คุณจักรกฤษ พิฆเนศ ไปพบพี่สาวที่ประตูทางเข้า เสาล็อกที่ยี่สิบสี่ ตรงข้ามกับเวทีด้วยนะครับ
ค่ะอยากจะถามถึงจุดเด่นของสินค้าของตัวงานนะคะ
อ๋อนี่เป็นงานศิลปะแบบโบราณครับเป็นงานเครื่องถม คือนี้ปัจจุบันนี้ก็เรียกเป็นงานอนุรักษ์ที่ว่าอ่าสมัยก่อนเป็นงานที่ทำศิลปะทางภาคใต้เป็นเครื่องถมเงินถมทอง และเดี๋ยวนี้ปัจจุบันสมเด็จพระราชินีท่าน
ประกาศนะครับเอ่อ
ทรงอนุรักษ์เป็นเครื่องถมศิลป์ศูนย์ศิลปาชีพ
คุณจักริดนะครับขอให้ไป
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่างานอะไรนะคะ
เครื่องถมเงินถมทอง
เอ่อทำมาจาก
เอ่อประกาศนะครับคุณจักริดนะครับขอให้ไป
เชิญทองคำแท้ครับ วัสดุที่ทำวัตถุดิบ
ขอให้ไปพบพี่สาวนะครับที่บริเวณ
แล้วทำมานานหรือยังอะคะ
ทางเข้านะครับเสาต้นที่ยี่สิบสี่นะครับ
อ๋อทำมาก็
ด้านประตูทางเข้านะครับ
สามสิบปีได้
อ๋อแล้วมีแนวคิดไหมคะที่ทำงานนี้เมื่อสามสิบปีที่แล้ว
คุณจักริดนะครับขอให้ไปพบกับพี่สาวนะครับ
อ๋อ
แนวคิดที่ทำ
บริเวณประตูทางเข้า
อดีตเคยเป็นครูสอนพวกนี้อยู่
เสาต้นที่ยี่สิบสี่นะครับ
อ๋อค่ะก็เลยมาทำเป็นของตัวเองเป็น
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
คือที่เราแบบว่าเออเนี่ยเราจะ